สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องชุมชนของเราภายในชุมชนจะประกอบไปด้วยคนที่มาจากครอบครัวหลายๆครอบครัวผู้คนเหล่านี้มีการดำเนินชีวิตความเชื่อภาษาและวัฒนธรรมที่คล้ายกันเห็นได้จากการแต่งกายอาหารชนิดต่างๆบ้านเรือน และประเพณีของชุมชนน้องๆคะคุณตาคุณยายหรือคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆเคยเล่าให้ฟังบ้างไหมคะว่าสภาพแวดล้อมของชุมชนในอดีตนั้นมีความแตกต่างจากสภาพแวดล้อมของชุมชนในปัจจุบันนี้เป็นอย่างมากวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าสภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสังคมในอดีตและในปัจจุบันสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนแม่น้ำลำคลองใสปัจจุบันเน่าเสียเพราะมีคนทิ้งขยะและสร้างสิ่งก่อสร้างมากขึ้นสมัยก่อนป่าไม้อุดมสมบูรณ์ปัจจุบันป่าไม้หมดไปเพราะนำมาสร้างบ้านเรือนมากขึ้นเป็นต้นอาะคะ่าน้องๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันกันนะคะ เนื่องจากการเพิ่มจำนวนของประชากรทำให้ความต้องการทางด้านทรัพยากรเพิ่มขึ้นตามไปด้วยส่งผลให้เกิดปัญหาทั้งทางตรงคือการสิ้นเปลืองพลังงานและปัญหาทางอ้อมคือการตัดไม้ทำลายป่าเป็นต้นซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้สภาพแวดล้อมของชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยทั้งทางธรรมชาติและทางสังคมน้องๆคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยคะ่ะ เรามาเริ่มกันด้วยสภาพของแม่น้ำลำคลองในอดีตและปัจจุบันกันค่ะในอดีตนั้นแม่น้ำและคลองต่างๆที่มีอยู่มากมายนั้นล้วนใสสะอาดทั้งยังเป็นเส้นทางสำหรับการเดินทางและเป็นแหล่งที่ตั้งของบ้านเรือนด้วยนะคะแต่ในปัจจุบันนี้แม่น้ําลำคลองหลายแห่งเน่าเหม็นจากขยะมูลฝอยและตื้นเขินเพราะคนที่อยู่อาศัยมากขึ้น ต่างปล่อยของเสียและขยะลงในแม่น้ำส่วนแม่น้ำบางแห่งถูกถมและทำเป็นถนนเป็นต้นนอกจากแม่น้ำลำคลองที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วสภาพอากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะในอดีตสภาพอากาศจะบริสุทธิ์เพราะไม่มีสิ่งที่ทำให้อากาศสกปรกเป็นมลพิษเนื่องจากในอดีตมีต้นไม้เป็นจำนวนมากแต่สภาพอากาศในปัจจุบันมีมลพิษมากขึ้นเนื่องจากควันพิษจากที่ต่างๆเช่น ควันจากท่อไอเสียรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมและต้นไม้มีจำนวนลดลงจากการตัดไม้ทำลายป่าบุกรุกพื้นที่ป่ามากขึ้นดังนั้นเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดมลพิษในอากาศกันนะคะน้องๆคะคราวนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของชุมชนทางสังคมกันบ้างนะคะการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของชุมชนทางสังคมคือการขยายตัวของชุมชนเมืองอย่างรวดเร็ว เมื่อประชากรมีเพิ่มมากขึ้นจำนวนที่อยู่อาศัยจึงไม่เพียงพอจึงเริ่มมีการบุกรุกพื้นที่ทำการเกษตรเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรมส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนได้แก่ลักษณะของที่อยู่อาศัยค่ะซึ่งที่อยู่อาศัยในอดีตนั้นมักจะตั้งอยู่บริเวณใกล้แม่น้าเนื่องจากสะดวกต่อการเดินทางและสะดวกต่อการทาอาชีพเกษตรกรรมค่ะ และลักษณะของบ้านก็จะเป็นบ้านทรงไทยค่ะในปัจจุบันนี้บ้านเรือนมักตั้งอยู่ใกล้กับถนนเพื่อความสะดวกในการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงจากการเดินทางด้วยเรือนในอดีตมาเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์ในแบบปัจจุบันลักษณะของบ้านในปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นบ้านทรงไทยเนื่องจากได้รับการผสมผสานจากวัฒนธรรมอื่นๆค่ะความเปลี่ยนแปลงต่อมา การคมนาคมในอดีตและในปัจจุบันนั้นแตกต่างกันอย่างมากค่ะในอดีตการคมนาคมคือทางน้ำผู้คนจะใช้เรือและแพในการเดินทางหรือหากไม่ไกลมากก็อาจใช้การเดินค่ะเนื่องจากถนนยังไม่เจริญเหมือนในปัจจุบันค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้การคมนาคมขนส่งนั้นมีการพัฒนาไปมากค่ะการเดินทางขนส่งหลักซึ่งเปลี่ยนมาเป็นทางบกโดยใช้รถแทนเรือค่ะ นอกจากนี้ยังมีการคามนาคมเดินทางที่สะดวกสบายที่มากขึ้นเช่นรถไฟฟ้าและเครื่องบินอีกด้วยนะคะจึงส่งผลให้การจะราจรในเมืองใหญ่ๆติดขัดอีกสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดคือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนื่องจากมนุษย์พยายามพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาการมนุษย์พยายามประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือเครื่องจกักรและเครื่องใช้ต่างๆเพื่อความสะดวกสบายในชีวิตประจําวันเช่นแต่ก่อน เราใช้วิธีจุดฟืนแต่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้มีการจุดเตาแก๊สเป็นต้นแม้เครื่องจักรต่างๆจะเพิ่มความสบายให้กับมนุษย์เพียงใดแต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติร่อยหรอเสื่อมคุณภาพจนเกิดปัญหาต่างๆอย่างมากมายและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมด้านสุดท้ายคือการประกอบอาชีพในอดีตนั้นผู้คนจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนื่องจากมีแหล่งน้ำและพื้นดิน ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกแต่ในปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากทําให้อาชีพค้าขายและอาชีพทางด้านอุตสาหกรรมได้รับความนิยมมากขึ้นซึ่งส่งผลให้การประกอบอาชีพเกษตรกรรมลดลงน้องๆคะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาช่วยกันสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนมาในวันนี้แล้วนะคะถ้าน้องๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคะ่ะการเวลาที่เปลี่ยนไปนั้นก็ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมต่างๆ เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางสังคมแม่น้ำลําคลองที่เคยใสยสะอาดมือประชากรมากขึ้นการดูแลความสะอาดจึงเป็นเรื่องที่ควบคุมยากอีกทั้งยังมีการก่อตั้งโรงงานอุตสาหการรมอีกมากมายส่งผลให้การลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลําคลองทำให้ปัจจุบันแม่น้ำลำคลองมีการเน่าเสียขึ้นเยอะ ด้านสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันจากเดิมอากาศบริสุทธิ์ฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลแต่ปัจจุบันสภาพอากาศเต็มไปด้วยมลพิษเนื่องจากความเจริญที่เข้ามาควันเสียจากรถยนต์หรือควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนปริมาณต้นไม้ที่ลดลงสิ่งเหล่านี้คือสาเหตุที่ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปทั้งสิ้น ส่วนสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นการขยายตัวของชุมชนเมืองเมื่อมีประชากรมากขึ้นจึงเกิดการบุกรุกพื้นที่เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรมลักษณะที่อยู่อาศัยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามการเวลาจากในอดีตมักจะตั้งที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้แม่น้ําเพื่อสะดวกต่อการเดินทางการประกอบอาชีพแต่ในปัจจุบันนิยมตั้งที่อยู่อาศัยติดก,กับถนนเพื่อสะดวกในการเดินทางโดยรถยนต์ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงการคมนาคมจากในอดีตเส้นทางหลักในการคมนาคมคือทางน้ำผู้คนนิยมเดินทางด้วยเรือแต่ปัจจุบันการคมนาคมหลักคือทางบกผู้คนจึงเปลี่ยนมาใช้รถยนต์รถไฟฟ้าและเครื่องบินแทนทำให้การเดินทางสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นและในปัจจุบันยังมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้นจากอดีตเคยใช้ฟืนในการหุงหาอาหารปัจจุบันมีเตาแกส๊สเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำอาหารเป็นต้น และอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดคือการประกอบอาชีพในอดีตผู้คนมักจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนื่องจากแหล่งน้ำและผืนดินยังคงเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แต่ในปัจจุบนันเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ผู้คนหันมาทำอาชีพค้าขายและอุตสาหกรรมกันมากขึ้นค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการใช้ชีวิตด้านต่างๆอย่างเช่นในการทำอาชีพในการแต่งกาย หรือการติดต่อกันจากเดิมเราเคยใช้เป็นบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายปัจจุบันเราก็ใช้เป็นเทคโนโลยีคือโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตในการติดต่อกัน น้องๆคงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสภาพแวดล้อมของชุมชนจากอดีต sey. มาจนถึงปัจจุบันนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมีทั้งการเปลี่ยนแปลงเพื่อความเจริญก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมลงเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ดีอยู่แล้วเราก็ควรช่วยกันรักษาไว้ส่วนอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วจเจริญก้าวหน้าขึ้นเราก็ควรพัฒนาเปลี่ยนแปลงเพื่อความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ